ใครที่เล่นกองหน้าเราจะต้องรู้แปดทิศทางนี้ในการเลี้ยงบอลนะครับ เวลาที่เราเล่นกองหน้าเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะเวลาที่เราเลี้ยงบอลเราจะต้อง เลี้ยงหลบซ้ายขวากระชากลากลุย เจอคู่ต่อสู้อยู่ตรงหน้านะครับ ก็ เลี้ยงหลอกซ้ายขวาไปทางซ้ายทางขวากระชากลากลุยบางทีก็คืนหลังนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่ามันดีแล้วแต่มันไม่เพียงพอที่จะเอาไปใช้ในสถานการณ์จริง เพราะว่าเราเล่นกองหน้าคู่ต่อสู้ไม่ยอมปล่อยให้เราเล่นง่ายๆอยู่แล้วนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะมารุมแย่งเรา สามสี่ คนเลย ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องมีทางเลือกในการเลี้ยงบอลมากกว่านี้ ซึ่งสิ่งที่หลายๆคนใช้ก็คือแค่สี่ทิศทาง แต่ผมจะมาบอกวันนี้นะว่ามันมีแปดทิศทางยังไงบ้าง นอกจากมีซ้ายขวาหน้าหลังแล้วนะครับ มันยังมีเฉียงซ้ายขวาด้านบน และเฉียงซ้ายขวาด้านล่าง สมมติว่าคู่ต่อสู้เข้าบอลมาข้างหน้าเราเป็นไงครับ โอ้โห เอาตัวรอดได้เยอะเลย อ่ะ คู่ต่อสู้เข้าข้างหลังเรา โอ้โห แตะไปไหนก็ได้นะครับ หรือว่าคู่ต่อสู้มารุมแย่งเรานะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง เป็นไง อ่า เราก็ แตะไปทางเฉียงซ้ายขวาด้านบน เฉียงซ้ายขวาด้านล่างก็ได้ อ่ะ หรือว่าคู่ต่อสู้แบบโห เอาจริงนะครับ แบบเล่นโหดนะครับ <laughs> มารุมแย่งเราถึงเจ็ดคน เป็นไงครับ ก็ยังมีทางรอดอ่ะ เออ หรืออ่ะแปดคนเลยแบบโหปิดทุกทิศทางทำไงครับ เป็นไงครับ โยนก็ได้ หรือว่า ส่งให้เพื่อนในตำแหน่งที่ดีกว่าก็ได้นะครับ แน่นอนละโหพี่ผมโดนลุมโดนลุมแย่งขนาดนี้จะแบบมันจะมีช่องให้จ่ายแล้วมี เห็นไหมครับ พอคู่ต่อสู้เขามาลุมแย่งเราอ่ะ นี่คือโอกาสทองเลยนะครับ หลายคนแบบโดนลุมแย่งแล้วก็แบบเอาละโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เกี่ยวนะครับ เวลาโดนลุมแย่งมันมีมันก็มีโอกาสมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็คือแบบโอ้โหเล่นยาก ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือคู่ต่อสู้อ่ะ จะเปิดพื้นที่ว่างมากมายให้เราได้ส่งบอลได้พาบอลไปได้ ได้กดดันคู่ต่อสู้ในพื้นที่ว่างเหล่านั้น พอบอลมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห เพื่อเราได้ บอลยิงง่ายสบายๆเลยเห็นปะ อย่างเงี้ยคู่ต่อสู้มารุมแย่งเราตรงเนี้ย พื้นที่คู่ต่อสู้ก็เปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นปะเพื่อนเราก็วิ่งเติมไปเลยวิ่งเติมบอกให้เพื่อนวิ่งเติมโอเคสบายเลยนะครับ แต่เรื่องจริงมันไม่ค่อยมีใช่ไหมล่ะ แต่ผมให้ทุกคนเห็นนะว่าเฮ้ย พอเราโดนลุมแย่งอ่ะต่อให้ต่อให้ทุกคนมาลุมแย่งทั้งสนามอ่ะ อีกฝ่ายมาลุมแย่งทั้งสนามเราก็ เราก็เอาตัวรอดได้อยู่ดีอ่ะเพียงแต่เราเพิ่งมารู้ไงว่าเฮ้ยมันมีทางทางรอดแบบนี้ด้วย แต่เวลาเหตุการณ์จริงอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันไม่มีช่องอ่ะมันแบบโหมันไปไม่ได้มันไปยากมันไปได้นะครับ มันไปได้ ขอแค่เรา แตะบอลให้ไวพอแล้วพาตัวเองไปครอบครองมันอีกทีนึงนั่นคือสาเหตุนะครับที่เราจะต้องเลี้ยงหลบกลวย ฝึกความคล่องตัว ฝึกสปีด เลี้ยงบอลโยกหลอกท่าหลอกต่างๆก็ ก็เพื่อให้ที่จะพาบอลไปในทิศทางเหล่านี้ได้ อันนี้ผม ไม่ได้พูดถึงแบบเราชนะคู่ต่อสู้หรือเปล่า เราพลาดหรือเปล่า ผมจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ เพราะว่า ผมอ่ะอยากให้ทุกคนรับรู้ตรงนี้ก่อน และให้ทุกคนลงสนามจริงอ่ะแล้วรู้ตัวเองว่าเฮ้ยมันมีลูกศรออกมาจากตัวแบบนี้มันมีทิศทางแบบนี้ให้เราได้เล่นด้วย แล้วเราก็ต้องกล้าที่จะเลือกใช้กล้าที่จะเล่น เอาเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ เลือกทางไหนก็ได้ ขอแค่เราเอาตรงเนี้ยออกมาใช้ในสนามจริง ผมบอกได้เลยนะว่าทุกคนจะ เล่นกองหน้าเก่งขึ้นแน่นอน แล้วทีนี้นะครับก็มาถึงตัวอย่างนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้นำไปใช้ในเหตุการณ์จริงนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เราได้บอลตรงนี้ใช่ไหม คู่ต่อสู้มาปิดตรงนี้สองคนนะครับอ่าเราไปไหนได้เราไปไหนได้อีกบ้าง เราสามารถไปไหนได้อีกพาบอลไปไหนได้บ้างส่งบอลไปไหนบ้างเห็นปะ มีทางเลือกเห็นไหมครับ อ่าคู่ต่อสู้มาปิดตรงนี้เลยอ่ะ หน้าหลังเห็นไหมครับโหแบบไปไม่รอดแน่เห็นไหมครับก็ก็มีทางเลือกอยู่นะหรือคู่ต่อสู้มาปิดตรงนี้ ก็ยังคงมีทางเลือกอยู่ สังเกตนะว่าไม่ว่าจะพื้นที่ไหนอ่ะ ต่อให้เราโดนโดนรุมแย่งทุกพื้นที่อ่ะ เราก็ยังมีทางรอดเสมอนะครับ และเมื่อคู่ต่อสู้รุมแย่งเราเยอะขนาดนี้แน่นอนนะครับคู่ต่อสู้ก็จะเกิดความเสียเปรียบคือเรื่องของพื้นที่ว่างที่เขาจะเปิดเอาไว้ ให้เราได้โจมตีง่ายๆเพื่อนเราได้บอลปุ๊บโอ้โหจับบอล หลอกยิงง่ายๆนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มองรอบๆตัว แล้วเราไม่รับรู้ว่าเฮ้ยมันมีทิศทางเหล่านี้ด้วย ผมเข้าใจดีนะว่าแบบเวลาลงจริงสนามจริงมันจะแบบมันจะหลุดอะ <laughs> สมาธิมันจะหลุดแล้วก็แบบ เหมือนที่เอามาใช้เหมือนเหมือนไม่ได้ผลไงใช่ไหม ดังนั้นผมถึงให้ทุกคนโฟกัสนะว่าลงสนามจริงแล้วอ่ะก้าวออกมาใช้แล้วก็รับรู้เรื่องตรงนี้ด้วยมองรอบๆตัวปั้งนะครับแล้วก็ รับรู้ว่ามีลูกศรออกจากรอบๆตัวตรงไหนได้บ้าง โอเคนะครับอันนี้คือแบบ คือสิ่งสำคัญเวลาที่เราเล่นกองหน้าเลย เวลาที่เราเล่นจริงเราก็จะแบบไม่ตื่นเต้นไม่รนเล่นง่ายสบายมากๆแบบเล่นยังไงก็ได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ทุกคนก็ลองดูอะว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แน่นอนละมองเห็นจากภาพนี้มันก็ง่ายนู่นนี่นั่น ผมผมพยายามเน้นย้ำนะว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดมันมันเป็นไปได้มันเอาตัวรอดได้มันทำได้ ถึงแม้ว่าในอดีตทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผมลองแล้วมันไม่ได้เพราะว่าเรายังมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะต้องเติมแต่งเสริมสร้างเพื่อให้เราสามารถที่จะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ทุกคนเล่นนะครับหรือผมเป็นโค้ชให้ทุกคนน่ะ ผมจะถามเลยว่าเฮ้ย พลาดอะไม่เป็นไร ยิงเข้ายิงไม่เข้า ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนว่าหรือมีแบบว่าไงรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย ผมจะถามคำเดียวนะคือเราได้รับรู้เหตุการณ์รอบๆตัวไหม ได้มองรอบๆตัวไหมแล้วก็รับรู้ไหมว่าเฮ้ยทิศทางในการเล่นบอลน่ะในการที่จะเลี้ยงบอลส่งบอลพาบอลไปอ่ะ เราได้รับรู้ตรงนี้หรือเปล่าเห็นภาพแบบนี้กับตัวเองหรือเปล่า โอเคนะ ดังนั้นนะครับ บอกว่าทุกคนจะเอาตรงนี้ไปใช้แล้วก็เกิดผลประโยชน์ที่ดีที่สุดกับตัวเองผมไม่ต้องการที่จะแบบพอทุกคนจบเกมมาไม่ว่าแพ้ชนะหรือเสมอนะครับทุกคนแบบโหรู้สึกตัวเองไม่เก่งทุกคนรู้สึกว่าแบบตัวเองพลาดเยอะคือมัน คือเราเอาเป้าหมายของกองหน้าเราไปที่การทำประตูไปซะหมดอะ ไปที่ชัยชนะไปซะหมดอะ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่า องค์ประกอบที่จะได้รับชัยชนะมันมันมันต้องทำยังไง โอเคมันต้องยิงประตู แต่ว่าก่อนที่ยิงประตูอ่ะ มันก็ต้องเป็นไงครับ ที่ผมบอกไป ก็ต้องรับรู้แปดทิศทางในการเลือกเล่น อย่างเงี้ย เราอยู่หน้ากรอบเขตโทษอ่ะโอ้สู้บังได้ไปหมดเลยนะครับ เป็นไง มีทิศทางไหนให้เราเล่นได้บ้าง เออ อ่า ส่งคืนหลังอะไรอย่างเงี้ย หรืออ่ะ แบบโหพี่มันเต็มเต็มไปหมดเลยทำไมถึงแบบไปข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราพาบอลผ่านตรงนี้ไปได้แบบโหลิงแหวกลิงกระชากตรงนี้ไปได้นะ หรือแบบยกบอลข้ามหัวอะไรเงี้ย โหได้ยิงโล่งๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ย และมีโอกาสยิงประตูได้ใกล้เคียงที่สุดด้วย โอเคไหมครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยมันอย่างที่ผมบอกอะ่ะ มันอาจจะยากอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันโหทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งคนที่ทำได้ก็คือนักฟุตบอลเก่งๆนักฟุตบอลระดับโลกสังเกตไหมครับ สังเกตป่าวว่าแบบท่าหลอกทุกอย่างอ่ะ การทำชิ่งแท็กติกต่างๆเพื่ออะไร เพื่อให้สามารถที่จะพาบอลไปข้างหน้าได้ ไปในทิศทางทั้งหมดแปดทิศทางนี้ได้ เห็นไหมครับ อ่าดังนั้นก็หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้แล้วเกิดผลดีที่สุดนะครับ ใครมีคำถามมีคำแนะนำเชิญได้ด้านล่างเลยนะครับ